สวัสดีครับ rayong koi fish farm ครับ ทำคลิปรับปลาเข้าใหม่ ชุดนี้เป็นปลา Nisai นะครับ เพิ่งปลดกักออกมานะครับ มีอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 กล่องนะครับ บางกล่องเป็นปลาใหญ่นะครับ 65 เซน 60 เซนจะใส่บรรจุกล่องละตัวนะครับ ส่วนบางกล่องเป็นปลาที่ เล็กลงมาหน่อย ก็อาจจะมีถึง 3 ตัวนะครับ นี้ปลาพี่ก้องนะครับ เจ้าของอยู่ราชบุรีนะครับ กล่องนี้มี 3 ตัวนะครับ นี่เป็น โคกุจากไดนิชินะครับ ตัวนี้ไซส์ 50 ต้นๆนะครับ นี่จะเป็นคาบุโตะนะครับ สวยมากนะครับคาบุโตะ อันนี้คาราชิ โอ้โห ตัวนี้เนียนนะครับ เป็นดอยนะครับ จาก Marujyu คาราชิ นี่ Ogon นะครับ Izumiya นะครับ เหลืองสวยมากครับ ตัวนี้พระเอกอีกตัวนะครับ จาก Marujyu ตัวนี้ 65 เซนนะครับ เพศเมีย Sanke ตัวนี้ได้ รางวัลนะครับ ประกวดงานนอกเกียวไซมานะครับ งาน breeder นะครับ 65 เซนติเมตรนะครับ เพศเมีย Sanke คุณภาพดีมาก นี่มี 2 ตัว นี่มีคุจุกุนะครับ แล้วก็มี Kikusui นะฮะ ไซส์ประมาณ 50 กับ ประมาณ 40 เซนนะครับ นี่เป็น Tancho showa นะครับ แล้วก็ Tancho kohaku นะครับ เป็น Ginrin นะครับ Tancho kohaku ตัวนี้ นี่ Tancho showa นี่ Tancho kohaku แล้วก็ Kikusui นะครับ นี่จาก Miyatola นี่จาก Marujyu นะครับ สองตัวนี้ก็ Marujyu Marujyu เยอะมากนะครับ Marujyu นี่เป็น Ogon Izumiya อีกตัวนะครับ เหลืองสวยมากนะครับ ปลาจากบ่อกักนะครับ นี่เป็นคาบุโตะอีกตัวนะ ลำมา Miyatola นะครับ มีบางกล่องบรรจุมา 2-3 ตัว 2-3 ตัว ล็อตนี้นะครับ Nisai ล็อตนี้น่าจะประมาณ 20 กว่าตัว 30 ตัวได้ Rayong Koi ครับ ขอบคุณครับ